ครับสวัสดีครับมาดูความคืบหน้าของบ้านยกสูง1 เมตรนะครับ วันนี้ช่างทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ช่างติดเชิงชายเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็ตัวแปรนะครับแปร CPAC สำเร็จรูปนะครับ ก็ทยอยติดแล้วนะครับ300 เส้นนะครับไม่พอพรุ่งนี้เขาติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่มาดูลักษณะของบ้านยกสูงนะครับว่า พื้นข้างล่างเนี่ยทำไมไม่เทคาน เข้ามาให้เต็มนะครับ ปัญหามันคือหนึ่ง โครงสร้างของไม้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ใต้ท้องทั้งหมดเลย นะครับมีประมาณ600-700 ตัว นะครับ เพื่อค้ำโครงสร้างของคาน นะครับ เราต้องรื้อทำความสะอาดตรงนี้ออกมาหมดเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้รื้อละนะครับเคลียร์โล่ง นะครับ ฝั่งนู้นก็ ช่างใครว่างก็ทยอยรื้อนะครับ รื้อเสร็จแล้วทำไงนะครับ รื้อเสร็จแล้วทำไง ก็คือผมเท เขาเรียกว่าเททับหลังเนี้ยนะครับ ความหนาสัก15 เซน นี่นะ15 เซน นะครับ ก่ออิฐมวลเบา2 ก้อน นะครับก่ออิฐมวลเบา2 ก้อนก็อยู่แล้วนะครับ ใส่เหล็ก9นะครับ ตรงนี้ ใส่เหล็ก9 มิล นะครับ นี่ก็ก่อนะครับ นี่ก็จะทยอยรื้อนะครับ เพราะว่ามันเยอะมัน ทำไมไม่รื้อตั้งแต่แรก เพราะว่า หนึ่ง มันต้อง รื้อได้ก็ต่อเมื่อคอนกรีตได้อายุการใช้งานนะครับ อายุ strength ก็คือ 21 วันนึงรื้อได้ นะวันนี้เทวันที่ 5 วันที่ 29 ก็ทยอยรื้อได้แล้วนะครับ ได้อายุคอนกรีตแล้วรื้อได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของโครงสร้างนะครับ ที่อยู่ ด้านล่างนะครับ วันนี้ช่างก็ทยอยติดนี่นะครับ แต่ นะครับพรุ่งนี้ก็เข้าติดคิววันนี้ก็งานก่อก็ทยอยเททับหลังแล้ว นะครับ งานก่อวันที่ 3ก่อ2 คน นะครับก่อล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวช่างเข้ามามุงคา ครับนี่คือลักษณะของงานก่อสร้างนะครับ คือ ทำเสร็จตอนเย็นเคลียร์ความสะอาดทุกวันนะครับ งานได้ดูหน้างานได้ดูเรียบร้อยนะครับ หัวเสาก็เกาปูนเรียบร้อยนะครับ หัวเสาที่วางเพจนะครับ ผสมปูนในตัว โครงสร้างนะครับอัดแล้วก็ไม้กระทุ้งไปข้างในนะครับเป็นไม้แน่นมาตรฐาน นะครับหัวเสา นี่คือลักษณะหน้างานของวันนี้นะครับ เททับหลังไล่ไปนะครับ เดี๋ยวช่างมุงคาประมุงนะครับ อันนี้เราก่อเพื่อที่จะล็อกแนวเสาไว้ไม่ให้มันโยก ไม่ให้มันก้องแก้งกันไปนะครับทยอยก่อได้นะครับ โอเคครับมาดูความคืบหน้าของงานก่อก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ